สวัสดีครับพี่น้อง ผมพรานโจครับผม พามาตีผึ้งครับวันนี้ เหนื่อยครับ ดึบต้นยางมาครับผม นู่นครับ ดึบลงขึ้นมาครับผม กิ่งเล็กๆครับ ครับ ผึ้ง อยู่จนแก่ครับผม น้ำไม่มีครับ ได้รังนิดนึงครับผม ครับ เห็น กำลังแก่เลยนะ อยู่นานครับ ในป่ายางไม่มีใครเห็นครับ ครับผม พรานโจนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ผมเข้าไปนะครับ ไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับผม ครับ รังผึ้งครับ น้ำน่าจะไม่มีครับ น่าจะพอนะครับ เอารังไปกินนะครับผม ครับผม รังแก่ครับ อยู่นานครับ ไม่มีใครเห็นครับ อยู่ในป่ายางนะครับผม ป่ายางทึบๆ อีกรังหนึ่งก็เห็นรังหนึ่ง มันมีสองรัง รังหนึ่งร้างนะครับ รังนี้ก็เกือบๆแล้วครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปผมนะครับผม สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ